ติดต่อ ติดต่อ
ต่อไหม
ต่อ
ค่อยๆ โอเคครับ
อ๋อ
นี่ครับผม โอเคครับผม
เรียบร้อย
ผลงานอ้นนะผม เมื่อกี้พอดีน่าจะเป็น ปลาน้ำก่อยตัวนี้เนี่ยเป็นสายยูนะผม แต้มแรก ก็เมื่อกี้ก็ติดต่อก็ช่วยกันดึงก็เลยกล้องมันตัดไปนะผม นี่ครับผมแต้มแรก โอเคครับผม มีตัวไหมอ้นปลาเหรอ ไอ้ยะ โดนใช่ไหมนึกว่าผัก
มียูป่ะสั่งข้าวหวาย สั่งเขาว่าเหรอ
ฮะ
สั่งข้าวหวายใหญ่
ไหนดูดิ สายยู
ใช่เหรอ คนละโยกเลย
สายยูเหมือนเดิม ไหน
สั่งข้าวหวาย
เออสังขวาสใหญ่เอ้ยสายยูป่ะ
ไม่ใช่ เนี่ยสั่งข้าวหวาย
อืมสังขวาสใหญ่
อืม
โอเคแต้มนี้มากี่ทุ่มโอ้โห
ห้าทุ่มเพิ่งเจอตัวแบบกินแบบเนี้ย
ห้าทุ่มขวาวันนี้ มาอีกแต้มหนึ่งรอบดึกเลย
แล้วก็ขี้มาแล้วนั่นนะ
โอเคครับผมมาแต้มที่สองแล้ว
น่ากลัว
โอเคครับผมไม่แน่ใจว่าปลาเล่นหรือว่าผักนะผมคันนี้นะผมเดี๋ยวเราลองไปวัดดูนะผมโอเคไปดูกันครับผม อีกรอบอีกรอบ
ไอ้ด้านล่างเขาใส่อะไรไป ด้านล่างเหรอ
เดี๋ยวผม มีสรุปเป็นปลาครับผม สายยูหนึ่งแล้วก็ ไอ้กด คลองกดทะเลหนึ่งนะผมนี่ครับผม ก็มีรอบนี้ใช้มันหมูกับเม็ดโฟมนะผมนี่ ฮ่าฮ่า โอเคครับผมน่าจะ ห้าทุ่มจะครึ่งแล้วผมช่วงน้ำขึ้นปลาก็พอจะมีตัวนะผม เดี๋ยวไอ้กดนี่เราเก็บไว้เนาะแล้วก็สายยูนี่เดี๋ยวเราปล่อยไว้นะผม เพราะว่าสายยูมันมีโอกาสโต หรือว่าไอ้กด โอเค เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน พอจะรวมแต้มถ้ามันมีชีวิตรอดเดี๋ยวเราก็ปล่อยไปตอนเช้านะผม โอเค ปลาเริ่มเข้าดึกๆนะผม โอนโอนโอน อยู่ไหม อยู่อยู่ไหม ตึงไหมตึงไหม โอเค อันนี้ก็เที่ยงคืนพอดีเป๊ะ โอเค มาลุ้นดูอ้นจะได้ปลาอะไร น่าจะเป็นปลาอะไร
ไม่เดินสาย
กดเนาะ
ใช่
กด กดน้ำก่อยมาอีกหนึ่งแต้มผมนะ มาให้พี่ๆน้าๆดูใกล้ๆ นี่หน้ากล้องเลย โอเคครับผม กดน้ำก่อยนี่เหยื่ออะไร
เดือนเอาเดือน
อันนี้จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะทุกคน
ไส้เดือน
ก็เดี๋ยวสถานที่เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเรามาดูตอนเช้านะครับผม ตอนสว่างสว่าง วันนี้เราก็ดูผลงานกันไปก่อน ก็นั่งตอนนี้ก็เที่ยงคืนตรงนะผม
ลึกเลย
เที่ยงคืนตรง วันนี้เราก็ใช้ ตะกร้อ เม็ดโฟม แล้วก็ไส้เดือน ก็สายยูก็กินตะกร้อนะผม กินตะกร้อเม็ดโฟม อันนี้ปลากดก็กินไส้เดือนนะผม โอเคครับผม ถ้าผักไม่กวน ถ้าปลาเข้าเรื่อยๆก็จะถ่ายให้พี่ๆน้าๆดูกันไป ยันดึกๆนี่เลยครับผม เดี๋ยวถ้าจะเราจะนอนเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงเนาะ โอเคครับผม ไปลุ้นกันต่อ โอเคครับผม ผักตบมาเยอะแล้วครับผม น้ำลงแล้ว ผักตบมาหน้าเราเยอะแล้วครับผม ก็จะนอนแล้วผม บ๊ายบาย โอเคครับ ผักตบมาเยอะแล้วผม เดี๋ยวเราจะเข้านอนเนี่ยนะผม ครับผม เราก็นอน ในรถตู้นะผม ไอ้ โอเคครับผม พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะผม
ติดมาครับ
ครับ สายอยู่ สังขวาส <laughs>
สวยเลย
ครับ ครับผม ติดมาพร้อมผักนะผม น่าเป็นสังขวาสป่ะ สังขวาสใหญ่ ครับผม สวยๆเลย มาพร้อมผักเลยเมื่อเช้า ครับผม ครับผม คันนี้เหมือนจะมีปลาดึงครับผม เดี๋ยวเราลองวิ่งไปดูกัน อยู่ไหมครับผม อ่ะ อยู่แล้วมั้ง
รองเท้าหนูไปไหน
เล็กอีกแล้ว สังฆวาสเล็กครับผมหนึ่งแต้ม เดี๋ยวผม
ดูคลิปฝุ่นดิ
<laughs>
คลิปฝุ่น
เนี่ยผมปลาที่เราได้เมื่อคืนนี้ผมสี่แต้มครับผมแล้วก็ของใหม่เมื่อเช้านี่สองแต้มยังไม่ได้ทำนะผม ก็จะมีสายยูแล้วก็สังฆวาสก็ไซส์สวยๆครับผมย่างแห้งๆเนี่ยครับผมเตา
กินกับเจียวปลาร้า
ครับผมก็มากินกับแจ่วปลาร้านะผมวันนี้เมนูเช้าเราก็จะมีแกงจืด หมูย่างนะผม อ่าฮะ ก็นี่นะครับผม เบ็ดเราตั้งอยู่มุมซ้ายนะผม นี่แล้วก็มี ที่ด้านข้างหน้าก็ตก ไปฝั่งไหนก็โน่นก็มี ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะผมนี่ ก็ที่โล่งคนก็ไม่แออัดเท่าไหร่ก็พูดถึงก็น่ามา พาครอบครอบครัวมาตกปลามาพักผ่อนนะผม
มอไซค์เยอะพอไหม
อ่านี่ รถตู้เราก็จะจอดอยู่ตรงนี้จอด นี่ตรงนี้ลมเย็น ไป เดี๋ยวมาลุ้นกันกลางวันอีกสักครึ่งวันนะผมว่าจะโดนของ
ใช่มากินเลยไหม
พร้อมกันเลย
กินพร้อมกันเลย
เรากินพร้อมกันเลยเด็ก
ใช่ อร่อย
ข้าวนอกบ้านอร่อย
อืม
ถ้าอยู่บ้านเราโหดูบ่ายโมงยังไม่อยากจะทำข้าวเลยอุ้ยเธอก็เกินไปโหด
ใช่
ไม่
ไป เอาไปทุกคน
อืมแห้งๆหวานดีอยู่นะ
อ๋อ
อืม มันถือว่าโอเคอยู่
อร่อย
ทริปพักผ่อน
อันนี้เขาเรียกอะไร
ปลา อันนี้สายยูแล้วก็อันนี้ปลากด อันนี้สังขวาส
ทำไมปลา ปลาชื่อไม่เหมือนกันเลย
มีหลายอย่าง
แต่ทำไมตัวมันเหมือนกันจัง
<laughs>
ใช่
แห้งกรอบอร่อย
ข้าวมันนุ่มมาก
อืม
อร่อยใช่ไหม
แม่ก็รู้หนิว่าหนูชอบกินข้าวนุ่ม
ปลาอะไรอ้น โอ้โหยังว่าอยู่ อย่าไปจับมันนะ
ปลากระเป๋าครับ
<laughs>
นี่ครับ
นี่ไหนลงมาดิ
นี่เป่าที่มัน
นี่เอาลงมา เนี่ยไอตัวที่กัดเบ็ดสาดขาดเอ็นขาด
ใช่ไหม
ปลาปักกระเป๋า
ไหน ปลาปลากระเป๋าแหละ
ไอตัวปลาปากคมเลย
ปลาปลากระเป๋า
<laughs>
เพิ่งเคยได้เนี่ย
เออแถวนี้เยอะ
ร้อยที่มันกินแบบขาด
ใช่ ฟันคมๆมาเลย
มันมี
ครับผม คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้นะผม ก็ถือว่าเป็นคลิปแบบสไตล์พักผ่อนแคมปิ้งแบบครอบครัวนะผม ก็สถานที่คือชื่อบ้านพักริมน้ำณบางแตนนะผม เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ข้างล่างนะผม เผื่อพี่ๆน้าๆอยากมาพักผ่อนอยากมาตั้งแคมป์ตกปลากันนะผม
เดี๋ยวด้วย
ก็
แบตหมด
ก็หัวละร้อยนะผม ถือว่าไม่แพง ก็เข้าช่วงเที่ยงๆออกสักบ่ายๆอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับผม คุณป้าใจดี เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรกับปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายไปแค่นี้ครับผม นี่ ที่เหลือจากได้เมื่อเช้า ได้เมื่อคืนก็ย่างกินไปแล้ว โอเคครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยครับผม บ๊ายบาย อ่ะ